ประมาณ 15,000 20,000 โลขึ้นไปก็อยู่ที่7 บาท
โอ้ไปเล่นก่อนนะ
อ๋อ ราคาเท่ากันกับปลา
ส่วนมากมันจะมีมาใส่บาทนึงอย่างต่ำสุดก็80 ตังค์อย่างเงี้ยปลาแดงมันแพง ก็ลงไปเลย
อ๋ออันนี้กี่เดือนค่ะ
ถ้าขายลงเขื่อนนี่
อันนี้เดือนกว่าๆเดือน
คุณ
นี่
แล้วประมาณกี่เดือนคะยังจะขายได้
ถ้าอนุบาลของฉันก็จะเป็น3 เดือน
ถามเวลาเลย สองปลาแดงมาเถอะ
สื่อเป็นมอง
ตะข่ายตะวัน
เป็นตะข่ายสวรรค์
ตะข่าย ย่าง
นะ
เอาไป
เออเอาไป เดี๋ยวไปคุณอันนู้นอันนี้มันมองไม่
แกยังไม่อนุบาลปลานิลอยู่นะ
ฮะ นั่นไง ถ้าวันไหนไม่ได้คุณอาหารปลาเหมือนเพิ่นเวลา ขึ้นมาเป็นฟงใหญ่ๆ มันกินดีกว่ากันมั้ย
มันมีคนที่ลงปลาแดงค่ะ
อืม
เพราะว่ามัน ไม่ใช่ค่ะ
รับมือกันนะ
ต้องทางเข้ากัน
อันนั้นมันกินดีกว่าไง ต้องมีสคริปต์ไหมพูดไม่เป็นได้
ยังไม่ได้คุณเนี่ย
คุณอยู่แต่ว่า หิวไวมั้ง วันนี้อากาศมันโปร่ง อนุบาลทับทิมอยู่เดี๋ยวตอนนี้มีของเธอมี
อ๋อใช่ของที่เดินมา
มีขายลูกปลาดา แล้วก็
เป็นปลาอะไรด้วยครับ
มันมีปลานิลปลาทับทิม
อืม ปลาทับทิมเนี่ยขายยังไง
ปลาทับทิมก็ขายเป็นตัว ถ้าอนุบาลขึ้นมาขายเป็นตัวตัวละถ้าขนาด10 ตัวโลก็ตกตัวละ7 บาท ค่ะ
คือโครงการเนี่ยเราคิดว่าประสบความสำเร็จไหมครับที่ว่าเราอนุบาลปลาเองขายเองอะไรเงี้ยครับ
ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะถ้าอนุบาลปลาเองก็ลดต้นทุน ค่ะ ช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกรถ้าว่าเราซื้อปลา เขามาลงกันมันก็เสี่ยงว่าปลาจะตาย ต้นทุนมันแพงอะไรกันนี่นะคะ
ตัวนี้คือถ้ามีคนสนใจอยากจะซื้อปลาไปเลี้ยงเนี่ยของเรามีปลาจำหน่ายไหมครับ
มีค่ะ
มีกี่ขนาดครับ
มี ตั้งแต่10 ตัวขึ้นไปนะคะ10 <laughs> ตัวโลขึ้นไป
อ๋อ
ค่ะ หรือจะต้องการให้เล็กกว่านั้นก็มีหลายขนาดอยู่ เราสามารถจับได้หมดตั้งแต่20ตัวโลไป
อันนี้มันเป็นปลานิลสายพันธุ์อะไรฮะ
ปลานิลจะเป็นจิรดา2นะ ที่เขานิยมค่ะ